ทาวินและเชียร์ทิคำมพรมีงานภาพยนตร์ด้วยกันแล้วไม่ใช่งานแสดงนะคะแต่เป็นการพากเสียงภาพยนตร์เต็มตัวครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะ วินทาวินเชีย์ที่คำพอและหนุ่มคงกระพันย้อนวัยเป็นเด็กอีกครั้งไม่ได้เล่นละครด้วยกันนะคะหากจะเป็นการใช้เสียงภาคตัวการ์ตูนในแอนิเมชันเรื่องอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรซึ่งทั้ง3คนก็มีเรื่องราวสนุกสนุกระหว่างเขาห้องบันทึกเสียงภาคมาเล่าให้ฟังค่ะเวลาเขาอุทานมันก็เป็นสไตล์ฝรั่งอ่ะซึ่งมันจะไม่ใช่คนไทยอุทานแบบนั้นนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นของเราเองแล้วเขาบอกว่าวินดีไซน์เองเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแปลกๆออกมาแบบจะอุ้ยจะเอ้ยอะไรแบบอุ้ยอุ้ยอะไรแบบอุ้ยอะไรแบบแปลกๆออกมาก็มีก็มีเหมือนกันก็ก็ขำดีครับท้องอัดเขาก็ขำว่าเอ้ยมีอะไรแบบนี้ด้วยแต่เขาก็เขาก็ซื้อนะเขาบอกให้เอ้าแบบนี้เอาตลกดีครับก็ชื่อเชนในเรื่องเนี่ยมันอ่าออกเสียงว่าแอสเตรแอสเตรแอสเตรีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนหนึ่งพูดอยู่แล้แอสเิดแอสเตรีพี่วินไหวไหมอ่ะเเเเออออาาถถะะครับไม่หล่อจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยวินพยายามจะต้องใช้สำเนียงไทย เสียงให้เหมือนกับว่าต้นฉบับเขาออกอยังไงใช่ไหมันก็เป็นสำเนียงออกไทยๆมากกว่า<ม>ครับแล้วก็ก็เลยปรับตัวนิดหน่อยโอ,โ,โอ้โหแล้พี่ี่แอดแอดสิโอเค